เพราะเหตุนี้ฝีมือระดับชั้นครูถึงได้ไร้ละครเล่นมาปีกว่า ถูกกันสนาน ทับทิม อัญรินทร์โดนช่องเจ็ดดองงานหนักเตรียมหนีไปช่องนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทับทิม อัญรินทร์เป็นดาราสาวโลโก้ช่องเจ็ดอีกคนที่ขายฝีมือไม่ขายกระแส แถมมีดีที่หน้าตาสวยคม แฟนๆหลงรักย้อนไปดูผลงานขึ้นหิ้งของสาวตาคมคนนี้กันค่ะ หนึ่ง ดารากาจากอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว ในเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้วนี้สาวทับทิมรับบทเป็นดารากาอสูรร้ายแสนสวยที่ต้องฟาดฟันกับแนนนี่ที่รับบทโดยสาวใบเฟิร์นพิมชนกเกือบทั้งเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้วออนแอร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรตติ้งดีชนิดทิ้งคู่แข่งไปไม่เห็นฝุ่นเลยค่ะ บทร้ายแบบมีมิติแบบดารากาแบบนี้ถ้าอยู่ในมือของสาวทับทิมแล้วขอบอกได้คำเดียวว่าสบายหายห่วงละครเรื่องนี้สาวทับทิมก็ตกแฟนคลับไปได้มากโขทำให้สาวทับทิมกลายเป็นนางร้ายที่มีคนเอาใจช่วยมากที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะ สอง หนูอีทจากอาญารัก อาญารักเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สาวทับทิมรับบทเป็นหนูอีทที่ร้ายกาจสุดๆ หนูอีทในการตีความหมายใหม่ของช่องเจ็ดนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้ายศเจ้าอย่าง ยิ่งมาเจอกับน้าสนกับน้าช้อยคอยเป่าหูอยู่ตลอดเวลาด้วยแล้ว ไม่บอกก็รู้ว่าแสบสันสุดๆ ถึงแม้ว่าหนูอีท สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้จะขาดความกลมกล่อมสมเหตุสมผลไปบ้าง แต่สาวทับทิมก็เอาอยู่ เล่นเอาแฟนๆเกลียดไม่ลง แต่ก็ทำใจให้รักไม่ได้ เรียกว่าได้แต่จ้องหน้าจอทีวี เพราะอยากจะเห็นฝีมือการแสดงของสาวทับทิมนั่นเองค่ะ สาม เจ้านางละออคำ มนทิพย์จากเจ้านาง ละครเรื่องเจ้านางออนแอร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องนี้สาวทับทิมรับบทเป็นเจ้านางละอองคำในรุ่นแม่และมนทิพย์ในรุ่นลูก บทเจ้านางละอองคำที่สาวทับทิมเล่น เรียกว่าเขียนมาเพื่อสาวทับทิมเลยทีเดียว เริ่มต้นชีวิตก็โดนกลั่นแกล้ง โดนรังแกสารพัด จนทำให้เกิดความละโมบบูชาผีต่างวง เพื่อหวังอำนาจ ลาภยศ วาสนา จนในที่สุดเจ้านางก็กลายเป็นทาสปอบ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดจนมาถึงช่วงรัชกาลที่เจ็ด สาวทับทิมรับบทมนทิพย์ที่โดนผีครอบงำจนเปลี่ยนเป็นร้ายแบบสุดๆ เล่นเอาคนดูลุ้นเอาใจช่วยกันทั้งเรื่องเลยล่ะค่ะ สี่ แก้วจากบ่วงสบายมาถึงบทของแก้วในละครเรื่องบ่วงสบายที่เพิ่งลาจอช่องเจ็ดสีไปสาวทับทิมเล่นได้ชนิดถึงใจแฟนคลับไม่แพ้เรื่องอื่น เรียกว่าร้ายชนิดอยากเดินเข้าไปในทีวีแล้วช่วยนางเอกตบตีกับแก้วเลยทีเดียว ในเรื่องนี้สาวทับทิมเล่นเป็นลูกช่างอีกครั้ง โดยตามแก้แค้นทุกคนที่คิดว่าทำให้แม่และตนเองต้องตกต่ำกลายเป็นทาสต่ำต้อยจนตอนหลังได้ขึ้นไปอยู่บนเรือน แต่เพราะความริษยาเลยทำให้ต้องตายอย่างอนาถาเพราะโดนผีแก้แค้นค่ะ โอ้โห เนื้อเรื่องแซบเบอร์นี้ส่งมาให้สาวทับทิมเถอะเพราะสาวทับทิมเอาอยู่จริงๆผลงานหลากหลายความสามารถครบเครื่องสำหรับทับทิม อัญรินทร์ตอนนี้มีละครเจ้าสมิงประกบคู่เข้มหัสวีกลับมารีรันใหม่อีกครั้งรวมไปถึงผลงานเสาห้าบูแหลกจินจินนะเรตติ้งถล่มทลายแต่หลังจบจากเสาห้ากลับไร้รายชื่อละครเรื่องใหม่ของทับทิมงานนี้แฟนหมอชิตยิ่งจับตามองหลังมีข่าวลือทับทิมจะหมดสัญญาในปีนี้สุดท้ายแล้วเธอจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนที่ไม่ต้องรอนานแฟนๆสามารถไปดูอีกหนึ่งบทบาทสุดปังเมื่อเธอจัดเต็มร้องและเต้นออกซิงเกิลเพลงโสดอย่างแรงกันก่อนพร้อมงานหนังกันได้มีความคืบหน้าเมื่อไหร่จะรีบรายงานทันที